กำลังมีคลิปใช่ไหมอ่ะ โอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานจสร้อยนะคะอยู่ที่โรงเรียนประถมนนทรีที่ถนนพระรามสามค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่โรงเรียนวันนี้นะคะเราได้รับมอบหมายภารกิจมาจากทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะนำถุงปันสุขมามอบให้น้องๆนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในเลยค่ะพิธีการกำลังจะเริ่มแล้วนะคะมาเลยค่ะ
ค่ะโรงเรียนประถมนนทรีของเรานะคะก็ขอต้อนรับนะคะคณะเจ้าหน้าที่นะคะจากจสร้อยนะคะซึ่งเป็นตัวแทนนะคะของมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะซึ่งวันนี้เป็นเกียรติมามอบถุงปันสุขเพื่อเด็กนะคะให้กับน้องๆนักเรียนของเรานะคะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณอัชราบัวสมบูรณ์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการจสร้อยนะคะเป็นประธานกล่าวเปิดงานนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียนคุณครูทุกท่านนะคะ ก็ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันก็เป็นตัวแทนของมูลนิธิเด็กลาสเวกัสขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับผู้ปกครองและน้องๆว่ามูลนิธิเด็กลาสเวกัสก็คือคนไทยที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะแล้วเขาก็รวมตัวกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมดีๆเพราะว่าเขาไม่ลืม เด็กๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะเขาก็เลยบริจาคเงินกันมาเพื่อให้ความช่วยเหลือซึ่งวันนี้เราก็แปลงมาเป็นถุงปันสุขแล้วก็ทราบจากท่านผู้อำนวยการชาตรีว่าน้องๆนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า พอฟังแล้วเรารู้สึกว่าแหมเหมือนมาช้าแต่มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาเลยนะคะวันนี้เราก็เลยหอบเอาถุงปันสุขเนี่ยค่ะจากมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะมามอบให้กับน้องๆนะคะตัวแทนของน้องๆในวันนี้ก่อนนะคะซึ่งเอ่อเดี๋ยวเราจะทำพิธีมอบต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการชาตรีนามาคุณนะคะกล่าวขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะคุณอัชราบัวสมบูรณ์นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับคุณ อัชราบัวสมบูรณ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการจสร้อยคุณสุพีพัฒนาเมคิน คุณสุเมธาชัยรัตน์แล้วก็ท่านที่จากจสร้อยที่เคารพทุกท่านนะครับ รวมไปถึงมูลนิธิ เด็กลาสเวกัสที่กรุณาต่อโรงเรียนประถมนนทรีในวันนี้ครับนักเรียนของเรา เป็นนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะฮะค่อนข้างมากรวมทั้งตัวผู้ปกครองเอง ทางโรงเรียนนะครับได้พยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะดูแล นักเรียนและก็ผู้ปกครองที่อยู่ในความรับผิดชอบพวกเราที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คง ทำได้ไม่เต็มศักยภาพถ้าเราไม่ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางจสร้อยครับ รวมทั้งมูลที่ด้วยที่กรุณาต่อพวกเรา แล้วก็ภาคีเครือข่ายวันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าการความพยายามของโรงเรียน ที่จะดูแลนักเรียนของเราซึ่งเป็นนักเรียนในชุมชนแออัด เขต คลองเตยเขตยานนาวาและเขตสาทร ซึ่งซึ่งถือว่าได้รับผลกระทบอย่างมากแล้วก็มีความยากลำบากในช่วงนี้นะครับการที่เราได้รับความอนุเคราะห์จากจสร้อยในครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความพยายามของครูบาอาจารย์ ความพยายามของโรงเรียนที่จะช่วยเหลือดูแลนักเรียน ยังมีความหวัง เพราะว่าเราไม่ได้สู้เพียงลำพังครับเรามีเพื่อนพี่น้องที่อยู่ทั้งในประเทศไทย รวมทั้งอยู่ที่ลาสเวกัสด้วยได้อนุเคราะห์นักเรียนเราครับทางโรงเรียนนนทรี ขอกราบขอบพระคุณทางจสร้อยและก็มูลนิธิเด็กลาสเวกัสเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบถุงปันสุขนะคะให้กับน้องๆนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะ
อันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นกิจกรรมนะที่จัดขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสเนี่ยได้สนับสนุนมานะคะให้นำถุงปันสุขมามอบให้กับน้องๆหนูๆในพื้นที่แต่ละโรงเรียนตอนนี้เราจะเริ่มส่งมอบถุงปันสุขให้กับน้องๆแล้วนะคะเริ่มจากชั้นอนุบาลก่อนเลยนะคะในถุงมีอะไรบ้างต้องบอกว่าถุงเนี่ยใหญ่กว่าตัวน้องอีกนะก็จะมีข้าวสารห้ากิโลนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำพริกขนมปังนะคะหน้ากากอนามัยแล้วก็น้ำนมข้าววีฟิตที่อยู่ด้านหลังด้วยเราแยกออกมานะคะเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวน้ำนมเนี่ยจะอยู่ในถุงอาจจะยกไปยกมาเดี๋ยวแตกได้นะคะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีทั้งผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องๆหนูๆที่
ระดับชั้นอนุบาล
มานะคะรอเพื่อที่จะรับถุงปันสุขอันนี้ที่นี่เรานำมามอบให้ทั้งหมดจำนวนสองร้อยถุงค่ะก็จะเป็นครอบครัวนะคะที่ได้รับผลกระทบในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะคุณครูก็จะช่วยคัดเลือกมาว่าบ้านไหนที่อาอาจจะต้องมีการช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะเราก็จะคัดเลือกเด็กๆขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสได้ส่งกำลังใจให้คนไทยนะคะเป็นการมอบถุงปันสุขเพื่อน้องๆเดี๋ยวเราจะ ให้ดูภาพบรรยากาศนะคะถุงเนี่ยใหญ่กว่าตัวน้องอีกโอ้โหดูถ้าจะสนใจนมนะคะน้ำนมข้าววีฟิตที่อยู่ในมือนะคะเป็นอาหารเสริมที่มีคุณภาพนะคะน้ำนมข้าววีฟิตนะคะที่ร่วมสนับสนุนมาด้วย บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะทั้งคุณครูถ้าบ้านไหนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้มาด้วยคุณครูก็จะ พาเด็กนะคะส่งมาถึงตรงท่านผอ.นะคะผอ.จะเป็นผู้มอบให้พร้อมกับคุณสุเมธาค่ะ นะคะผอ.ชาตรีนามคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆหนูๆไล่ไปเลยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอันนี้เราจะเห็นบรรยากาศ ความ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอิ่มใจอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเนี่ยได้มีส่วนนะคะในการนำสิ่งของเหล่านี้มาให้น้องๆหนูๆต้องขอบคุณทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสเป็นอย่างสูงค่ะนะคะที่ ร่วมแล้วก็คิดถึงคนไทยที่อยู่ที่นี่ซึ่งธรรมดาเนี่ยมูลนิธิเด็กลาสเวกัสเขาก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กๆอยู่แล้วนะคะที่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วยิ่งพอเป็นเด็กไทยเป็นคนไทยแบบนี้ ก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้มาถึงทุกๆคนล่ะค่ะนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะครั้งแรกเนี่ยเราจัดขึ้นที่โรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่โรงเรียนประถมนนทรีนะคะโรงเรียนประถมนนทรีจะเห็นบรรยากาศนะคะน้องบางคนแต่งชุดพละมาเลยทีเดียวนะคะสีประจำโรงเรียนนี่สีเดียวกับถุงปันสุขของเราเลยนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนนักเรียนนะคะที่คุณครูคัดเลือกขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ย ชั้นละห้าคนนะคะรวมจำนวนสามสิบห้าคนที่มาเป็นผู้รับมอบก่อนนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยสองร้อยถุงเดี๋ยวเราก็จะทยอยแจกนักเรียนนะคะแจกนักเรียนไป <laughs> มีคนถามมาว่าคุณอัชราของเยอะมากน้องๆจะหิ้วไหวไหม น้องหิ้วไม่ไหวไม่เป็นไรคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะคะเราจะเห็นบรรยากาศน้องจะถือแต่แพ็คนมนะคะน้ำนมข้าววีฟิตไปแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนช่วยถือถุงนะคะถุงปันสุขไปให้ ถุงเราใหญ่มากจริงๆคุณครูยังตัวเอียงเลยค่ะคุณครู เอวบางร่างน้อยนี่ยกไม่ขึ้นเลยนะ ค่ะคุณครูผู้ชายยังบอกเลยหนักครับ แน่นอนละค่ะหนักนะคะเพราะเราจัดเต็มความสุขอยู่ในถุงนี้แล้วเพื่อนำมาให้น้องๆนะคะคิดว่าข้าวของที่นำมาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยช่วยในเรื่องของอ่า ครอบครัวได้นะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยไม่ใช่เพื่อน้องคนเดียวนะคะมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำพริกนะคะขนมรวมไปถึงน้ำนมข้าวด้วยนะคะ อันนี้นะคะที่มาใน วันนี้นะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศผู้ปกครองที่มาเป็นเพื่อนน้องๆหนูๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีทั้งที่เป็น ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ ถามว่ามีอาชีพอะไรบ้างเนี่ยมีทั้งรับจ้างทั่วไปเป็นแม่บ้านเฉยๆก็มีนะคะอยู่บ้านดูแลลูกและยิ่งช่วงโควิดก็อาจจะตกงานนะคะไม่ได้ไปทำงานตรงนี้เนี่ย ถุงปันสุขของเรานะคะก็ จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของครอบครัวแต่ละครอบครัวซึ่งทางคุณครูและก็ทางโรงเรียนเนี่ยคัดมานะคะคัดมาแล้วว่าตรงนี้เนี่ย สามารถเนี่ยนำมาช่วยในความเป็นอยู่ของครอบครัวแต่ละครอบครัวได้นะคะบางคนมาคนเดียวคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาด้วย อันนี้ <laughs> แล้วก็จะเห็นบรรยากาศนะคะโอ้คุณอัชราช่วยแบกไปเลย นะอันนี้ เป็น ภาพ ที่จัดขึ้นนะคะที่โรงเรียนนนทรีประถมนนทรีนะคะในพื้นที่พระรามสามตรงนี้เองนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยเราเอามาสองร้อยถุงด้วยกันนะคะ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก็ จะมีทั้งน้องๆที่มาเองนะคะบางคนก็จะมากับผู้ปกครองแต่เด็กโตหน่อยนี่ก็คือจะมาคนเดียวนะคะ มาคนเดียว อันนี้เป็นบรรยากาศนี่บางคนได้แล้วก็จะเปิดถุงดูนะคะดูว่าในถุงมีอะไร ดูได้เลยค่ะอยากดูอะไรในถุงก็เปิดดูเลย อ่า สำรวจดูได้เลยค่ะอืม อันนี้เป็นสิ่งของที่อยู่ในถุงนะคะน้องๆก็จะหยิบขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าเป็นข้าวของแห่งความสุขที่เรามามอบให้กับน้องๆค่ะ อ่าก็จะเป็นนักเรียนชั้นป ห้า ป หก นะคะอันนี้ สำรวจหรือยังคะในถุงนี้มีอะไรบ้าง เอาเต็มที่เลยเปิดดูได้เลยสำรวจได้เลยค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะก่อนอื่นนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอัชราบัวชมพูนะคะและ ทีมงานทุกท่านนะคะที่มอบ
หยิบขึ้นมาดูได้เลยค่ะ
เสียงของเราในวันนี้นะคะ
อืม เยอะไหมคะข้าวของในในนี้อ่ะเดี๋ยวนะ น้องพิมนพรพวงแสงนะคะแนะนำตัวนิดนึงเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ
อยู่ชั้นป หก แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างอะตอนช่วงโควิดอยู่ที่บ้านคิดถึงโรงเรียนไหมคะ
หนูเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ค่ะ
อืมค่ะ
อยากเจอเพื่อนๆมากค่ะ
ค่ะ
อยากเจอคุณครู
อยากมาโรงเรียนว่าอย่างนั้นเถอะช่วงโควิดอยู่บ้านเบื่อไหม
เบื่อ
เบื่อเหรอคิดถึงโรงเรียนใช่ไหมคะคิดถึงบรรยากาศที่โรงเรียนแล้วตอนอยู่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คะอยู่บ้านกับเราด้วยไหมหรือว่าไปทำงานหรือว่าไม่ได้ทำงาน
คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานข้างนอกค่ะ
อะไรนะ
ไปทำงานข้างนอกค่ะ
อืมไปทำงานข้างนอกก็ยังก็ยังได้ทำงานเหรอคะ
ค่ะ
อืมแต่มันเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
อ๋อคุณแม่เหมือนเดิมเหรออืมค่ะแล้วหนูคิดว่าช่วงโควิด ลำบากไหมคะ
ลำบาก
อืมลำบากยังไงบ้างลูก
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ
อืมค่ะ
คนตกงานเยอะ
อืม หมายหมายถึงว่าสถานการณ์ทั่วไปก็ยากลำบากแล้วที่บ้านหนูก็ลำบากด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ก็ โอเคอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะอ่ะดูในถุงสิชอบอะไรมากที่สุดเนี่ย ดูสิหยิบขึ้นมาเลยดูสิหยิบมามารื้อดูสิมันมีอะไรบ้าง
มีขนม
อ่า ชอบทานไหมชอบทานไหมขนมแบบนี้
ชอบค่ะ
อืม มีรสแครกเกอร์กับ วาฟเฟิลชอบใช่ไหมคะเอ๊ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้น้ำพริกเอาไปฝากใคร
ฝากคุณย่าค่ะ
เอาฝากคุณย่าที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ หลายคนสิ
หลายคนค่ะ
อ๋อ แล้วมีมีใครไม่ได้ทำงานไหม
มีแค่พี่ค่ะ พี่ยังเรียนไม่จบ
อ๋อค่ะนี่มีน้ำนมข้าวด้วย อ่านี่ที่สำคัญนี่นี่เห็นอันนี้ไหมอ่ะ ดูสิ
แมส
อ่าสำคัญไหมอันนี้
สำคัญมากค่ะ
อืมค่ะ
เวลาออกไปข้างนอกเราก็ต้องสวมใส่ตลอดเวลา
ค่ะ อืมโอเคยกไหวไหมเนี่ย
มีพี่มาด้วย
อ่าค่ะคิดว่าจะได้ของหนักขนาดนี้ไหมตอนแรก
ไม่ค่ะ
เออตอนแรกมาแล้วคิดว่าจะได้ถุงอะไรไปในใจคิดยังไงบ้าง ว่าจะได้แบบนี้
ไม่ไม่ได้เยอะมาก
อ่าคิดว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
อืมไหนหิ้วให้พี่ดูซิไหวไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย อ้า
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวหนักเนอะโอเคค่ะ มีนี่อันนี้เขาเป็นถุงจากมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนำมามอบให้พูดกับทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลพรพวงแสงประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ หนูขอขอบคุณทางลาสเวกัส ที่มามอบถุงปันสุขให้พวกหนูค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นตัวแทนนะคะตัวแทนน้องๆจากโรงเรียนประถมนนทรีค่ะเป็นน้องชั้นป หก นะคะที่เป็นตัวแทนมาขอบคุณกับทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะต้องบอกว่าวันนี้น้องๆเนี่ยได้รับถุงบางคนเนี่ยตัวเท่าถุงเลยนะคุณผู้ชมก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาด้วยเนี่ยก็มาช่วยกันขนช่วยกันหิ้วกลับไปนะคะอันนี้ถือว่าเราก็จะไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนบางส่วนในบ้านนะคะของ ครอบครัวของน้องๆหนูๆนักเรียนโรงเรียนประถมนนทรีนะคะเพราะบางท่านเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ หยุดงานนะตกงานบ้างไม่มีงานทำบ้างตรงนี้เนี่ยแหละที่เป็นการแบ่งปันถุงปันสุขไปให้นะคะก็เดี๋ยว เราหันกลับไปดูบรรยากาศด้านหน้าดีไหมคะน้องๆตั้งแถวถ่ายรูปกันนะคะเก็บภาพเป็นที่ระลึก วันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่เราได้มาร่วมกันในการทำกิจกรรมนะคะกับทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสค่ะ
นั่งลงต้นขาลง นั่งลงต้นขาเลยแล้วขาตรงกัน
อันนี้เป็นบรรยากาศ เด็กน้อยนะคะ บอกบอกว่าเป็นบรรยากาศเด็กน้อยเลย คุณครูต้อง
ต่อไป
จัดนิดนึงเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะ
ที่ปหกนั่งยืดตัวค่ะที่กองสี่ห้าหกนั่งยืดตัวค่ะลูกนั่งลงยืดตัว
อ่า ก็อาจจะเห็น
เออนั่งยืดตัว
ไซส์ที่แตกต่างกันนะ ช่วงปิดเทอมเรียนออนไลน์อยู่บ้านนี่บางท่าน
เดี๋ยวจัดแถวได้
ก็อาจจะ ดูแล
คราวนี้จะเป็นคณะ
น้องๆดีนะคะบางบ้านก็เด็กตัวเล็กตัวน้อยก็
จสร้อยนะคะคณะจสร้อยรวมทั้งคณะครูโรงเรียนของเราด้วยค่ะ
อันนี้ อ่า
ให้เด็กถือป้าย
เป็นการ รวมกลุ่มถ่ายภาพนิดนึงให้เป็นที่ชื่นใจนะคะ กับทางมูลนิธิ เด็กลาสเวกัส อันนี้เป็นครั้งที่สอง เดี๋ยวครั้งที่สามเราจะไปอีกที่หนึ่งเด็กเล็กกว่านี้อีกคุณผู้ชมนะคะ ต้องคอยติดตามในสุดสัปดาห์นี้แหละ อันนี้
ค่ะเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนประถมนทรีทุกท่านนะคะเรียนเชิญค่ะ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อย ระหว่างคุณครูจัดแถวดิฉันก็แอบชวนน้องๆเล่นกล้องนิดนึงนะคะ ทักทายคุณผู้ชมนิดนึง อ่าเราจะเห็นว่าก็ตรงนี้จะเป็นการร่วมกันนะคะ ถ่ายภาพเป็นภาพบรรยากาศที่ระลึกวันที่มูลนิธิเด็กลาสเวกัสแล้วก็ทางทีมงานจสร้อยได้ มาร่วมกันนำความสุขมาส่งมอบให้นะคะ เอาถุงปันสุขมามอบให้กับน้องๆหนูๆถึงโรงเรียนค่ะ อ่าระหว่างที่กำลังถ่ายภาพอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปิดฉากบรรยากาศสุดท้ายด้วยภาพนี้ดีไหมคะ นะคะ แล้ว ครั้งที่สามเราจะไป สถานที่ที่เป็นเด็กเล็กกว่านี้เพื่อไปแบ่งปันความสุขนะคะนำถุงปันสุขไปมอบให้ ก็จะเป็นพื้นที่คลองเตยค่ะ บอกไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วติดตามชมได้นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน วันนี้เราเก็บภาพความประทับใจปิดท้ายด้วยภาพนี้กันเลยค่ะ